ทีนี้มาถึงคำถามที่พี่มดดำก็คงอยากจะรู้มากที่สุดนะคะ ก็คือถามอีกว่า
ฮะ มดดำอยากรู้
พี่มดดำก็น่าจะอยากรู้
อยากรู้หรืออยากได้
<laughs> น่าจะอยากรู้
อยากรู้นะโอเค
อยากรู้ประสบการณ์พี่มดดำก็เลยถามว่า
ก็ลองติดดูสิมดดำมันจะได้รู้เอ
<laughs> บอกไม่เอาดีกว่าเนาะคุณแพทหน้าตาดีขนาดนี้เนี่ยคนอาจจะมองว่าเสียความบริสุทธิ์ออกมาแน่ๆเลยมันเป็นยังไงบ้างตอนที่อยู่ข้างใน
อ อ่า เอา มดดำเอ้ยเรื่องอื่นมีให้ถามเยอะแยะไม่ถามไปถามเรื่องกินกันในคุกเนาะ
คุณแพทก็เลยตอบแบบหัวเราะ
เธอก็รู้อยู่แล้วว่ามันมี
<laughs> รู้อยู่แล้วเหรอ
รู้อยู่แล้วแหม่อ่ะตอบว่าไงแพทตอบว่าไง
คุณแพทตอบว่ามันเป็นเรื่องของรสนิยมเนาะมีใครเข้ามาก็ต้องปฏิเสธเขาไป เพราะว่าเราไม่ได้มีความชอบแบบนี้
โอ้ย
แต่ถ้ามาเป็นเพื่อนกันก็ได้ไม่แบ่งแยกเพศเป็นเพื่อนกัน
เออ
ทีนี้คุณแพทก็บอกว่าพอรู้คนแรกแล้วว่าคุณแพทเขาไม่ได้มีรสนิยมแบบนี้ คนต่อๆไปเขาก็จะรู้
เกี่ยว ไม่เกี่ยวมันไม่ได้เกี่ยวมันไม่ได้เกี่ยวกับแพทนะคะนี่เล่าให้ฟังนะคะเพื่อนที่ฉันไปติดมาคดียาค่ะ
ไม่ ค่ะ อ่าอ่า เป็นยังไงเพื่อนแม่
ผู้ชายแท้ทุกคนจะไม่จะเป็นผมยาวหรือหัวโปกเอาหมดค่ะ
หรอ
อ๋อติดสิบปีแล้วเธอคิดว่าจะ beautiful by my hand อยู่เหรอ โลกสวยด้วยมือเราเหรอ
หรอแม่
อืม
มาสคาร่าเมื่อกี้เขาบอกเขาอยากเข้าไปติดมากเลยแม่
โอ้ยอีนี่เป็นดาว
หรอดาวเด่นเลยนะ
อืมดาวเลย
อืม
สายเหลืองเลย
เป็นนางพญาใช่ไหมแม่
ใช่ คือแพทเราไม่รู้หรอกเพราะว่าแพทเขาเป็นคนกิจกรรมเป็นนักโทษกิจกรรมเป็นนชกิจกรรมอันนี้เราไม่ทราบ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่เพื่อนพี่เต๋าเนี่ยเข้าไปปั๊บเนี่ยสวยด้วยหุ่นดีมีนมิผมยาว
เล ศ ค่ะ
คดียา
อืมอืม
โดนจับที่วัดพระศรีเอ้ยไม่ใช่วัดพระศรีตรงบางบัวเลยวัดพระศรีไปอ่ะ
ค่ะ อ่าอ่าโดนคดียานะ
เข้าไปเสร็จปั๊บเขาก็มีผัวเลยเขามีคนเลี้ยงในคุกเลย
ฮะ โหจริงเหรอ
ใช่
แล้วทุกทุกวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างชีวิต
ก็มีเงินออกก็ออกมาแล้วออกมานานแล้วแล้วก็มีเงินออกมาในออกมาแล้วมีเงินอยู่ในบัญชีสองแสนน่ะ
เออ ฮะ
อืม
อยู่ในคุกเฉยๆออกมามีเงินแล้ว
ผัวโอผัวจัดการโอนให้เรียบร้อย
โอ้โห
ผัวรักขนาดไหนเรือผัวให้ลูกน้องจัดการเออโอนให้เมียกูหน่อย
ฮะ
เขาต้องมีเมีย
แล้วตอนเขาไปเขาไม่แยกเหรอแม่ เขาไม่แยกเหรอ
ฮะ มันจะมีช่วงที่ปล่อยรวมกันไงปล่อยรวมืกัน
อ มอันนี้คือช่วงแบบว่า golden time นะ
เอ อนั่นแล้วก็เวลาเวลานอนเขาก็จะแยกไป สาวสองเขาก็ไปอยู่อีกที่นึงแต่ว่าหัวปกกะโหลกไขว้นี่ก็โหหวาน
อ๋อ นาทีทองนะ สุดยอดเลย
แต่เขามีกล้องนะเคยถามนาธานโอมานนะ
อ๋อเขามีกล้องเหรอ
ทานบอกว่ามีกล้องพี่เต๋าเขามีกล้องดูหมด
หรอมันมีหลบมุมเปล่า
มันมันไม่ได้ยากนะมันไม่ได้ง่ายนะที่จะไปได้กันในนั้นน่ะ
มันจะต้องมีอุปสรรคเยอะแยะ
แต่มันก็มีนั่นแหละแต่มันก็ยากนาธานบอกเขามีกล้องกล้องเขามีกล้องหมด
เมื่อกี้แม่เล่าให้หนูฟังหลังไมค์บอกว่าเคยไปสัมภาษณ์นักโทษชายเป็นไงบ้าง
ไปสัมภาษณ์นักโทษชายตอนนั้นเราทำข่าวข่าวสังคมตอนตอนนั้นเป็นเด็กฝึกงานทำสัมภาษณ์นักโทษชายแล้วก็ไปที่คุกนครสวรรค์มั้ง
เป็นไงแม่ ตอนแรกกลัวไหมอ่ะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะ
เราเป็นพาปาไปในฐานะสื่อมวลชน
อ่า
เราเป็นเด็กฝึกงานแล้วเราเดินเข้าไปเสร็จปั๊บคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเฮ้ยมันรวมในแบบไว้ในนี้หมดเลยเหรอวะ
เฮ้ย คือดูดีหมดเลยเหรอคะ
คดียาหลอกหมดเลย
คือเดินมาสี่คนนี่หล่อหมดเลย
ไม่ใช่เขานั่งกันเต็มเลยแล้วหล่อหมดเลย
วิ้งมาเลย
แล้วก็เธอที่อยู่ในนั้นจะไม่ยิ้มกันเหรอ
นี่ถือว่าเป็น้การฝึกงานที่ได้กำไรนะแม่
โอ คดียาหล่อหมดเลยคุณผู้ชม
แล้วแม่ถามเขาว่าไงบ้างคะ
ไม่ได้ถามไม่ได้ถามเพราะเราเราเห็นเขาไกลๆแล้วอุ้ยเฮ้ยหล่อหมดเลยนั่งกันห้าคนหล่อห้าคนน่ะ
แม่ว่ายังไงนะออกเมื่อไหร่จะมารอรับเหรอคะ
โอ้ไม่รับไม่ทันว่าเมียมารับแล้วไม่ไหว
อ๋อ
ต้องกินต้องกินต้องกินในนั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วันนั้นไปคดีคดีหนึ่ง
ค่ะ
ที่ศาลอาญารัชดาเขาก็จะใส่ชุดสีส้มมานะฮะแล้วก็มีโซ่นะฮะเขาเดินมาประมาณห้าคน
อ่า อืม เป็นไงแม่
เราก็กำลังนั่งรอเขาเดินมาแล้วรู้สึกว่าจะเป็นคดียาเสพติดด้วย
ค่ะ
สูงประมาณร้อยแปดสิบเนี่ยสูงประมาณนี้สูงประมาณนี้
โห หุ่นดีเลยสิ
หุ่นดีเลยแล้วเดินมาห้าคนเราก็กลืนน้ำลายเอื้อกเลย
อืม ทำไมบอยแบนด์เลยเหรอแม่
โอ้หล่อคือไม่แน่ใจว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าอ่ะ
อ้าวเหรอ
ตาหวานจมูกโด่งสามสี่คนหล่อหมดเลยแล้วเราก็คิดในใจเราก็ไหนจะถามดีไหมว่าถามดีไหมว่าเราก็เลยตัดสินใจถามในฐานะที่เราเป็นสื่อมวลชน
โห ไหนแม่ถามว่ายังไง
โดนคดีอะไรมาคะ
เขาตอบว่า
อ๋อคดียาครับ
ขอคุยด้วยนิดนึงก็ยังดี
มาคุยไม่ได้เขาเพราะเขามีผู้คุมพามาแต่เขาก็ยิ้มให้แต่คิดในใจเจอกันข้างนอกนะคะ
อ๋ อ อื ม
<laughs> หล่อจริง
แม่นี่นะ
โอ้กระเทยหิวนะ
ค่ะ